รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใบ้ให้อีกว่าเวลาเราจะซื้อกางเกงเราจะต้องวัดอันนี้ด้วย
อันนี้เหรอ อันนี้ภาษาไทยคืออะไรอ่ะ
เออ เอว
เอล
ภาษาจีนคือ
เยา
对ยาว
เยาภาษาไทยคือ
เอว
เอลโอเค
เริ่มเข้าใจพี่เดวิดแล้วเมื่อกี้ฉันถามว่าอะไรนะ
<laughs>
มี ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มี เราก็ยังอยู่ได้
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 大家好欢迎大家观看
จีนแจน
จีนแจมจาน
จ้าน
<laughs> ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเพชรธนัทพรอนันทนาเกษมนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราก็คือ
สวัสดีครับเดวิดนะครับ
ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราก็เล่นเกมชื่อ不是หรือว่าเกมใช่ไม่ใช่ในหมวดสัตว์นั่นเองนะคะในตอนนี้เกมชื่อ不是หรือว่าเกมใช่ไม่ใช่ก็ยังอยู่กับเรานะคะ
ใช่ อืม
แต่ว่าจะเปลี่ยนหมวดคำศัพท์บ้าง เป็นเรื่องของคำศัพท์ อวัยวะในร่างกายอ่า
โอเค
คำว่าอวัยวะภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ
อ่า器官
器官
ใช่
แล้วถ้าร่างกายล่ะ
身体
身体
อืม
身体器官
ใช่
เอออวัยวะในร่างกาย
ใช่ครับ
อืมโอเค มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค
พร้อมไหม
พง
ทุกคน
อีเทียวใช่ไหมอีทีใช่ไหม
ใช่ ใครจะเริ่มก่อน ทุกคนตอบได้เลยว่าใครจะชนะ
โอเค
<laughs> 剪刀石头布
剪刀石头布
<laughs> นี่ <laughs> นี่มันไม่ได้เตรียมกันก่อนจริงๆนะ
โอเค โอเคโอเค
ทำไมอะทำไม
โอเค
โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเพชรจะลองแกล้งแกล้งแพ้ดูบ้างนะ <laughs> ได้ไหม <laughs> อ่ะเพชรเริ่มก่อนนะ
โอเค มาเลย
อืม
อ่ะอวัยวะอวัยวะนี้ อ่ามีเป็นมีเป็นคู่ใช่ไหม
不是
不是อวัยวะนี้อ่าเราจะ ปิดเขาด้วยเสื้อผ้า是不是
不是
อ่ะอวัยวะนี้ เรา อืมเป็นอวัยวะที่ไม่มีเราจะ เสียชีวิต是不是
是
เป็นหัวใช่ไหม
是อ๋อทำไมรู้อ่ะ
<laughs> เพราะว่า เดวิดกำลัง กำลังเมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าเดวิดอ่ะมี เอ่อเข้าใจดีไหมว่าเรื่องอวัยวะคำนี้ในภาษาไทยนะเพราะว่าอวัยวะนี้อะปกติ เราก็มาบอกว่าอวัยวะไม่ใช่ทุก ชนิดถ้าสมมติว่านิ้ว
อือฮะ
เราอาจจะไม่เรียกว่า器官
อ๋อ
เออเป็นร่างกาย ส่วนหนึ่ง
อืมอืมอืม
ใช่ก็เลยบอกว่า หัวเราก็ ไม่รู้อ่ะเราอาจจะไม่ได้พูดหัวเป็นชี่กวน
อ๋อ
อืม ก็เลยเมื่อกี้ไอ้กำลังคิดว่าอืมน่าจะอวัยวะน่าจะเป็นคำทั่วไป
อืม
แต่ละ นิ้วก็เรียกว่าอวัยวะหนึ่งถูกไหมโอเคก็เลยเมื่อกี้ไอ้ก็ถามมาว่าอืมมันสำคัญขนาดระดับไหน
อืมอืมใช่ใช่ อ่า
เอ อ
อ่ะถือว่ามาถูกทางถือว่าใช่
ใช่ถ้าเราไม่มีจมูกเราก็ยังอยู่ได้นะใช่ไหมก็เลยหัวเลย
เออ นี่ นี่เคยไม่มีจมูกเหรอนี่ถึงรู้อ่ะ
ไม่หมายความว่าคนถ้าอาจจะเกิดเลยไม่มีจมูกมีแต่
เออเออเออ
มีมีแต่อันนั้นเออ
โอเค อ่ะอ่ะ
<laughs> โอเค
โอเค
เข้าใจแล้ว
เอ่อ ถ้าเกิดเราไม่มีอวัยวะนี้เราจะเสียชีวิต是不是
是
หัวใจ是不是
不是
เฮ้ย คอ是不是
是 <laughs> ทำไม
เฮ้ยเอา เอ้ย
ทำไมง่ายจังสำหรับเพชรอ่ะ
ไม่รู้ก็ก็พยายามคิดไงว่าอะไรถ้าเราไม่มีอะไรแล้วเราจะเสียชีวิตบ้าง
อืม
สิ่งแรกที่มาในหัวก็คือหัวใจพอไม่ใช่หัวใจใช่ไหมเมื่อกี้พี่เดวิดก็คิดว่ามันคือหัว
โหแล้วเออ
หัวแล้วทีเนี้ย สิ่งที่มันอยู่ต่อจากหัวมันก็คือคอไง
เอออ๋อมี logic นะ
เออใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> โอเคโอเค
เนี่ยอ่ะเราลืมสอนภาษาจีนเลย
เออโอเค
<laughs> อ่ะเรากลับไปที่คำว่าหัวก่อนดีกว่า
อ๋อ
หัวอืมภาษาจีนคือ
ใช่ 头
โถ
头
คอ
脖子
脖子
ใช่
头脖子
ใช่
โอเคมาค่ะ
โอเค
คำถัดไปนะคะ อ่ามา
โอเค อวัยวะนี้ ถ้าเราไม่มีจะเสียชีวิตใช่หรือไม่
不是
อวัยวะนี้ เป็นคู่เลย是不是
是
เราสามารถใช้ อวัยวะนี้ อ่าในการเขียน是不是
不是
<laughs> เป็นขา
不是
อวัยวะนี้ อยู่หน้า是不是
不是
เป็นคู่อยู่หน้าไม่ใช่
เป็นคู่ไม่ได้อยู่บนหน้า
อวัยวะนี้ เมื่อกี้เป็นมือ เป็นแขน
不是ใกล้ถูกแล้ว
อ่าอวัยวะนี้อยู่บนแขนไหม
是
อยู่บนแขน เป็นนิ้ว
不是
นั่นมันมันจะเป็นคู่ <laughs> เป็นสิบเลย
<laughs>
เอ่อ อยู่บนแขน
จริงๆมันก็ไม่ถึงว่าอยู่บนแขนแต่ว่าแบบ อยู่ติดกับแขน
อยู่ติดกับแขน
อืม
ปอก เอ๊ะ
ปอดเหรอ <laughs> 不是
<laughs> ไม่รู้ครับ อ่า
อ่ะ
ไล่ไล่
ไหล่ใช่ไหล่เออ
ไล่เออ <laughs> โอโอเคโอเคโอเค
ใช่ตอนแรกอ่ะพี่เดวิดจะตอบถูกแล้วบอกว่าแขนใช่ปะแต่พี่เดวิดทำไงแขน แขนนี่คือแขนของนี่เหรอ
งั้นแข็งอยู่ไหนแข็งอยู่นี่
แขนก็นี่ไงอันนี้หัวไหล่ใช่ไหมล่ะเออ
เออ อ่าอ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะ <laughs> อ่ะหัวไหล่หัวไหล่ภาษาจีนคือ
โอเค 肩膀
เจียนปัง
肩膀
อืมเมื่อกี้เรามีโถ
อืม
ปัวจื่อ
脖子
เจียนปังเฮ้ยมันเริ่มไล่ไล่ลงมา
肩膀อ่า
เฮ้ยไม่แน่นะ
มี logic นะเออโอเค
เออใช่ไหมอ่ะ <laughs>
โอเคเลย
โอเคเลย แขนชื่อ不是
不是
<laughs> ก็หัวไหล่ก็ต่อไปน่าจะเป็นแขน
<laughs> 不是
不是อืม ถ้าเรามี ถ้าเกิดเราไม่มี อวัยวะนี้เราจะเสียชีวิต是不是
不是
มันอยู่ข้างนอกใช่ไหม是不是หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ข้าง
不是
อยู่ข้างใน是不是
是
เริ่มเข้าใจพี่เดวิดแล้วเมื่อกี้ฉันถามว่าอะไรนะ
<laughs>
มี ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มี เราก็ยังอยู่ได้
ใช่แต่ว่าอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
<laughs> เออ
ไส้ติ่ง
อยู่ข้างในไอ้ให้นิดนึง
<laughs> เออ
คือเรามองเห็น
อยู่ข้างในแต่เรามองเห็น
อืม
แสดงว่า
เรามองเห็นได้
ตู้จื是不是
不是
ไม่ใช่ท้องด้วย
ไม่ใช่ท้องไม่มีท้องก็ตายแล้วอะ <laughs>
<laughs> เออก็จริงนี่หว่า <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเรามองเห็นได้ด้วยอยู่ข้างในเราอยู่อยู่ข้างในเราจะมองเห็นยังไงอ่ะ เออเขามีเป็นคู่ใช่不是
不是มากกว่านั้น
ฟัน
เออใช่ <laughs> ยากเนาะอยู่ข้างในถูก
เออ ใช่อยู่ข้างใน
อืมเราก็ให้คนอื่นเห็นได้เออ
ใช่เรามองเห็นได้ด้วย
ใช่เออแต่ว่าไม่มีก็โอเค <laughs> เออ
อุ้ย เออใช่อุ้ยคำนี้อ่ะ ฟันภาษาจีนก็คือ
牙齿
หยาฉือ
yes
ยากมากเลยฟันเนี่ย
<laughs>
<laughs> อันนี้มา
อวัยวะนี้อยู่บนหัวไหม
不
是不是
不是
อวัยวะนี้เป็นคู่是不是
不是
อวัยวะนี้อยู่ในร่างกาย是不是ภายในร่างกาย
不是
不是อวัยวะนี้ปกติมีเสื้อกั้นไว้是不是
是
是
ใบ้ให้อีกว่าเวลาเราจะซื้อกางเกงเราจะต้องวัดอันนี้ด้วย
อันนี้เหรออันนี้ภาษาไทยคืออะไรอ่ะ
เออ เอว
L
ภาษาจีนคือ
腰
对ยาว
腰ภาษาไทยคือ
เอว
L โอเค
<laughs> ใช่แล้วอืม
โอเค L 腰
อืมเอวยาวโอเคเราไม่มีอวัยวะนี้เราจะเสียชีวิต是不是
不是
โอเคเราอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาอยู่บนหัว是不是
不是
อยู่กลางตัว是不是
กลางตัว是
เออเราจะต้องเอาเสื้อผ้าปกคลุมไว้是不是
不是
มีสองข้าง是不是
是
แขน
不是
มือ
ใช่
<laughs> ทำไมฝั่งเพชรมันจะไวอยู่เสมอเลยเนาะ
<laughs> ใช่
<laughs> มือก็คือ手
ใช่手
อืม手
อืมโอเค
โอเค เนี่ยเพชรไวมากเลยอืมถัดไป
อันนี้ถ้าเราคนเราไม่มีจะเสียชีวิต是不是
不是
อ่าอวัยวะนี้อยู่บนหัว是不是
不是
อวัยวะนี้ออกเป็นคู่是不是
是
อวัยวะนี้ต้องการมีเสื้อผ้าปิด是不是
不
ต้องการ
不是
不是
嗯
อวัยวะนี้เป็นอวัยวะที่ยาวที่สุดในร่างกาย是不是
不是
ถ้าคนเราไม่มีอวัยวะนี้จะยิ้มไม่ได้是不是
是
เท้า
不是
อืมเป็นคู่
你ข้ามอะไรไปอ่ะ
อ่ะ膝盖
ถูกต้องชี้ไก่แปลว่ารู้ภาษาไทยไหม
ขอโทษอาจารย์ <laughs> ผมน่าจะรู้แต่ว่าตอนนี้
<laughs> ลืมแล้ว
เติมไม่ออก
<laughs> อ่ะ
เออ
อันนี้ชี้ไก่ภาษาไทยเรียกว่าหัวเข่า
อ่ะหัวเข่าหัวเข่าใช่เออ
ใช่ ใช่เข่าอืมชี้ไก่
โอเคหัวเข่า膝盖โอเคโอเค
อืมอืมอืม
ได้เลย
โอเคมา
มาต่ออีกไหมโอเคเข่า โอเค เริ่มเลย
เอ่อ เป็นคู่是不是
是
แขน是不是
不是
ขา是不是
不是
หน้าเขาดูแบบตอบไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเท้า 是不是
<laughs> 不是
ข้อศอก
不是
ไม่ไม่ไม่น่าตอบข้อศอกเพราะว่าพี่เดวิดน่าจะไม่รู้จักคำว่าข้อศอกในภาษาไทย
รู้นี่
<laughs> โอเคขอโทษค่ะ
<laughs>
อ๋อเป็นคู่เหรออ๋อเราจำเป็นจะต้องเอาเสื้อผ้าปกคลุมเขาไหม
ไม่ต้องไม่不是
不是不是เป็นคู่อืม
เริ่มหาละ
เออต้องหาแล้วอยู่อยู่บนหัว是不是
是
หู
ถูกต้อง <laughs> โอเคโอเค
เดาไปเรื่อยนะคะแล้วมันก็ถูก
แล้วภาษาจีนคือ
อ่า
耳朵
เอ๋อตัว
耳朵อืม
อืม ถ้าสมมุติว่าเราย้อนมาตั้งแต่หัวมาจนถึงเอ๋อตัวหูเนี่ยหนิจำได้ปะ
ต้องมีสี่คนไหมหรือว่าพูดไปเลยๆก็ได้
ไม่ใช่ถ้า
ที่เมื่อกี้เราเตา
ใช่ใช่
อ่าได้
จำได้เหรอจำได้ว่าอะไรเรียงเป็นอะไรบ้าง
เออน่าจะได้นะ
<laughs> โอเคงั้นเรามาทวนกันดีกว่าคำศัพท์ภาษาจีนอ่ะเรามาลองดูกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเพชรพูดภาษาไทยพี่เดวิดพูดภาษาจีนเนาะหัว
อ่าโอเคได้ได้ได้ นะครับ头
อืมคอ
脖子
หัวไหล่
活来活活来肩膀
<laughs> โอเคฟัน
牙齿哎哎哦腰
เอว มือ
手
手หัวเข่า
膝盖
หู
耳朵
อ่าใช่โอ้เรานี่เก่งกันจริงๆ
<laughs>
<laughs> โอเคอ่ะในตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยก็จะได้รู้อวัยวะในภาษาจีนแล้วนะคะมีหลายๆคำเลยนะคะถ้ามีโอกาสใช้ก็อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะคะเอ่อจะมีโอกาสได้ใช้หัวเข่าไหมเนี่ย
อืมอืม
<laughs> ชี้ใกล้
<laughs>
<laughs> ปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออน่าจะใช่
<laughs> สมมุติว่าแบบไปเที่ยว
เป็นฟันเลยยัง
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อืม
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ ทุกคนสามารถติดตามจีนแจ่มจ้านได้ใหม่ในตอนถัดไปนะคะสำหรับตอนนี้พวกเราสองคนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจเจียน
บ๊ายบาย